มีนักปฏิบัติธรรมบางท่านที่เป็นลูกศิษย์อยู่เนี่ย เขาปฏิบัติมานานเนี่ย เรื่องการเจริญพุทโธทำจิตให้สงบสมาธิอะไรเนี่ยเขาทำได้อย่างแคล่วคล่องชำนาญเลยแต่เขายังไม่รู้จักวิปัสสนา ใช้เวลานานเลยพอตอนหลังรู้จักวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาจนเข้าใจปุ๊บเนี่ย จนอารมณ์คล้ายๆว่าการปฏิบัติธรรมของเขาเนี่ยคล้ายๆทรงตัวมาเป็นหลายๆสิบปีแล้ว เขาก็ลองอารมณ์ตัวเองลองไปยุ่งกับเมีย พอคนเรายังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ มันก็ต้องอยู่กับครอบครัว พอไปยุ่งกับเมียปุ๊บอารมณ์จิตมันตกเลย ตก คราวนี้เขาก็ คือเขาก็ปฏิบัติต่อสู้กันเป็นวันๆบางที2 วัน 3 วันก็จะฟื้นขึ้นมาได้ ต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรงมากเลยอารมณ์สมาธิเนี่ย แต่บางครั้งอารมณ์เขาตกนะเขาโทรมาคุยปรึกษา นะคุยไปคุยมาปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าไอ้มีบุญวาสนาร่วมกันเนี่ยเขากับเราก็เคยทำบุญร่วมกันไอ้เราเป็นผู้ทรงสติสมาธิเป็นนักปฏิบัติอยู่ เป็นครูบาอาจารย์อยู่ คุยกัน ได้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนะ จิตมันดึงขึ้นมาเลย จิตมันดึงขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลย ก็ลองอยู่หลายครั้งมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยศีลห้าเนี่ย ที่ว่าเป็นโสดาบันเนี่ยโสดาบันเนี่ยศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ยยังยุ่งมีลูกมีเมียอยู่ ไอ้ที่ตกไปเพราะว่ามันตกเพราะว่า ไอ้สมาธิมันตกเฉยๆแต่คุณธรรมเขาปราบกิเลสนะ เขาปราบได้แล้ว สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสเนี่ยคงตัวแล้ว เกิดอีกไม่เกิน7 ชาติเลยถึงจะมีครอบครัว พอมันอยู่นานไปมันก็ทุกข์อ่ะ ทุกข์มันจะไปละเองละเลิก เกิดชาติไหนหนไหนแล้วก็ไอ้สมาธิไอ้พวกสภาวธรรมที่เป็น โลกุตระเนี่ยมันเข้าไป ให้เห็นทุกข์กับความดับทุกข์พอมันงวดเข้ามากๆมากๆก็เดี๋ยวก็ละเลิกเอง ละเลิกจนสู้ไม่ไหว ถ้าเป็นพระอรหันต์และโดนเสพกามก็ยังมีอยู่โดนข่มขืนเนี่ยเป็นภิกษุณีนะ นำความเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอกเธอยินดีไหมล่ะบอกไม่มีความยินดี ไม่ยินดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากรรมที่เคย เป็นสามีภรรยากับไอ้คนที่มาข่มขืนในอดีตชาติเนี่ยมันก็เลยตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ย คือจิตเราไม่ยินดี โสดาบันก็ละกิเลสได้แต่พวกที่ยังเป็นโลกิยะบุคคลนี่สิเนี่ย มันอาศัยพวกอำนาจสมาธิโลกิยะอยู่ กามนี่เป็นอุปสรรคเลยพอเสพกามปุ๊บมันไปทำลายทำให้จิตตกก็ต้องเริ่มกันใหม่ถ้าเคยคนเคยรู้ร่องรอยแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ได้แต่ใช้ความเพียรเรี่ยวแรงหน่อย ใช้ข้อวัดปฏิบัติที่อุกฤษหน่อย แต่สำหรับคนที่เป็นพื้นๆอยู่ในโลกเนี่ย ปฏิบัติเดี๋ยวเข้าสมาธิแวบหนึ่งหายแวบหนึ่งหายเดี๋ยวไปทางโน้นไปทางนี้ ยิ่งเราไปยุ่งเรื่องเกมเรื่อง คล้ายๆว่าการดูภาพโป๊ภาพเปลือยแล้วก็โอ้ไปเลย แต่ถ้าจิตของเราเนี่ยยังมีความศรัทธาในการปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยก็แสดงว่าเราก็มีบารมีพอสมควรแล้ว แต่ถ้าจิตของเราไม่มีไอ้สิ่งเหล่านี้เราแค่มาลองชิมดูที่มันเป็นยังไงเงี้ย ถึงจะได้ผลบ้างพอไปเสพกามไปไหลไปตามอย่างนั้นก็บางทีก็เตลิดเปิดเปิงไปเลยอันนี้ แต่ถ้าคนมีบารมีอดีตชาติอยู่เนี่ยมันก็ยังพอกระตุ้นกระเตือนทำให้จิต นะคิดที่จะ มาปฏิบัติธรรมอีกถึงว่าจะหลงไปตามกระแสโลกบ้าง แต่ถ้าเป็นผู้ที่ว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นศีลแปดเป็นอะไรแล้วหรือโดนสภาวธรรมภายในเนี่ย ทำความเพียรเผาผลาญมากแล้วจนงวดเข้าเห็นทุกข์ทุกข์จะไปละสมุทัยเอง เพราะนั้นเนี่ยในการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราไม่คำนึงถึงเรื่องศีล ไม่ว่าศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เนี่ยเราเจริญสติปัฏฐาน4เลย พอเห็นทุกข์เนี่ย พอถึงไปถึงที่สุดเนี่ยไอ้คนทำกรรมชั่วเนี่ย มันย่อมได้รับผลชั่วแน่ๆถึงจะสำเร็จพระอรหันต์แล้วไอ้ผลชั่วเนี่ยมันก็กลับมาสนอง คนทำกรรมดีถึงจะสำเร็จพระอรหันต์ไอ้ความดีมันก็สนองแต่ท่านไม่ยึดเอง ทำจิตใจให้แจ่มใส เพราะนั้นทำความชั่วแล้วมันทุกข์เนี่ยพระอรหันต์เนี่ยถ้าสำเร็จแล้วท่านจะไม่ทำแล้ว ความชั่วไม่ทำซะเลยดีกว่า แต่ประกอบความดีด้วยความเมตตาเนี่ยทำความดีให้ถึงพร้อมดูองคุลิมานเนี่ยฆ่าคนมาเท่าไหร่พอสำเร็จพระอรหันต์แล้ว ก็ยังเมตตา ในการให้ทำอธิษฐานจิตให้คนเนี่ยคลอดง่าย ท่านทำความดีแล้วก็ท่านก็ไม่ติด